Audio Jungle.
อะไรพี่
Speed แล้วพี่
สวัสดีครับกลับมาพบพวกเราเช่นเคยนะครับกับ
สวัสดีครับ
YouTube Channel Doctor Bike ก็ในวันนี้พิเศษหน่อยนะพี่ เปิดหน้าร้านแบบงงๆ
วันนี้มีออกรอบอีกแล้วเหรอ
ใช่วันนี้เราแบบ
ไม่ใช่โอ้โห
เท่ไหมพี่ เท่ไหม
อะไรเดี๋ยว วี ไอ พี
ไม่ อ่า
เอ อ
ก็วันนี้เรา มีพาไปเที่ยวไหนพี่
อันนี้พิเศษ อีก อี พี หนึ่งนะ ก็จะเป็นไปงาน Big Motor Sale ครับ สองพันยี่สิบ ในวันนี้รีวิวก่อนใครแน่นอนครับ เพราะว่านี้เป็นรอบ วี ไอ พี ครับ นี่รอบ วี ไอ พี เดี๋ยวพาไปดูก่อนใครแน่นอน
ทีนี้แต่เช้าเลยนะ จริงๆตอนณเวลาที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้คือหกโมงครึ่งนะ แดดมันแดดมันหลอก
นี่อยู่ลาสเวกัสหรือเปล่าเนี่ย
เรามาร้านแต่เช้า
อ๋อเราอะ
คือ Dr.Bike เราเปิดให้บริการแต่เช้าเราบอกอย่างนี้
อืม
อ่าเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึง
หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มอ่าเผื่อใครยังไม่รู้นะ อ่าก็ยังไงวันนี้ก็ติดตามรอชมครับผมแล้วเจอกัน
ครับผม
Big Motor Sale ไป
อ๋อ มาถึงแล้วครับแบบอ่าไบเทคบางนานะกับงาน
ใช่ถึงไบเทคบางนาแล้วครับผมกับงาน
Big Motor Sale
ใช่ Big Motor Sale สองพันยี่สิบ นะครับผมในวันนี้ก็เนี่ยด้านหลังเรา เป็นทางเข้านะครับ กับมาตรการความปลอดภัยทางโควิด สิบเก้า
ใช่
นะครับพี่ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่จะมาก็
ครับ
อย่าลืมหน้ากากอนามัย ไปเจอกันด้านในครับผม
อ่ะ
ก็เข้ากันมาแล้วพี่
ตอนนี้เราก็อยู่ในฮอลล์แล้วใช่ไหม
ว่า ใช่ ใช่ครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ ก็พวกเรา Dr.Bike นะครับ ก็ในวันนี้เราจะพามา เที่ยวชมงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบ นะครับผม
ต้องเรียกว่าวันนี้ย้ำกันอีกรอบเลยว่ามันเป็นรอบ วี ไอ พี จริงๆ ก็คือเราจะเป็นแบบ Exclusive เลยที่ไปเราไปดูกันเลย
มา อย่างแรกค่ายแรกเลยพี่ด้านหลังเรา
อะไรอ่ะ
เป็น Harley Davidson ครับ จาก เอ เอส Harley Davidson
มากลับมาอีกครั้งกับบูธ Triumph ต้องเรียกว่าขนกันมาเต็มสูบเลยแทบจะทุกรุ่นทุกขนาดเลย ตั้งแต่สายคลาสสิกยัน touring เลยนะ ตัว Tiger เก้าร้อย ก็มาด้วยอ่า
ก็แถมของแต่งให้ด้วยนะ
ไม่ใช่เขาวางไว้เฉยๆ
ชิล ตอนนี้ก็
สวัสดีครับ
อยู่กันที่ Royal Enfield นี่ด้านข้างกับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น
เอ็ดฟิล
Interceptor หกห้าศูนย์ เป็นคลาสสิกห้าร้อย
บอกไปโพไซดอนนี่ชี้เลยนะแขว่งโพไซดอนเลย
ชี้ชี้เลย มันจะชี้เลย
โอ
ใช่
้
แต่จริงๆพี่ไปบ่อยอยู่แล้ว พี่รู้ทางอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องใช้เนี่ย
ไปละไล่ไปละ
ทีมงานเรา ทีมงานเฮียโยแอบบินมาดู ว่าเราทำงานหรือเปล่า
มาดูต่ออีกบูธหนึ่งเลยสำหรับค่ายซูซูกินะครับวันนี้เอามาสามรุ่นเท่านั้นก็จะมีนะครับ แอล แปด นะครับแล้วก็ Burgman ครับแล้วก็ V-Strom หกห้าศูนย์อ่า มา
ไป
หันไปดูนู่นเลยดีกว่าทีเด็ด
ทีเด็ด
Yamaha อะไรเรื่องขับคน อันนี้ก็จะเป็น Yamaha Mo นะครับ
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะพี่สำหรับงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบ นะครับ ภาพที่ท่านได้เห็นไปทั้งหมดนั้น ก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับงานนะพี่นะที่ให้เกียรติเราสำหรับบัตร วี ไอ พี
จริงปกติเรา
ใบนี้
ออกบูธทุกปีนะ
อ่า
มีปีนี้เป็นปีแรกที่เราไม่ได้มาออกบูธแต่ว่า ก็มาไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูมายุลง YouTube ให้ดูว่า มีค่ายไหนออกมาบ้างเนาะ
อ่านี่ก็หมดหน้าที่ของพวกเราแล้วนะพี่โยงก็ยังไงเดี๋ยว โยมฝากโปรโมชั่นอะไรทางร้านหน่อยไหมครับ
ช่วงนี้โปรโมชั่นของทางร้านก็มีเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้มีโปรอยู่ก็คือของ Forza นะครับทั้งสามร้อยทั้งสามห้าศูนย์โปรพร้อม rack พร้อมกล่องพร้อมจับหลังเลยนะครับที่มีอยู่ตอนนี้แล้วก็สินค้าที่เพิ่งเข้าใหม่อัปเดตสดๆเลยก็คือโช้คหลัง เอ็น แม็ก หนึ่งร้อยห้า สองพันยี่สิบ เนาะ ก็สอบถาม inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของผู้ที่ต้องการ โซ่แบรนด์คุณภาพจากญี่ปุ่นก็คือโซ่อาเคนั่นเอง ท่านไหนอยากเปลี่ยนสีอยากได้นู่นอยากได้สเปคไหน สอบถามมาเลยเราเป็น dealer เจ้าเดียวในประเทศไทย
เออ
อ่า ก็เข้ามาสอบถามกันได้
ชัดเจน
สเปครุ่นไหนรถอะไรอยากสีไหนอะไรเรามีทุกแบบจัดให้ได้หมดเลย ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับโปรโมชั่น
ก็ยังไงก็ในวันนี้หมดหน้าที่ของเราแล้วนะครับพี่ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่ติดตามดูเรามาตลอดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel YouTube Dr.Bike ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวิดีโอหน้าเราจะไปไหนหรือทำอะไรกันต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมในวันนี้ผมกับพี่โอมก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ